สวัสดีครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา สอนโหลด 15.0 ตัวเต็มภาษาไทยนะครับ ถ้าคุณ ผมใส่ลิงก์โหลดให้ไม่เป็นนะครับ เนื่องจากการฉลอง10ซับนะครับ แจก 15.0 บิว2นะครับ แล้วแจก 15.0 บิว2ครับ แป๊บนึงนะครับ
แกบอกว่ากัปตันชอบปลาดิบๆไง
ไม่เอาดีกว่า ศูนย์ ภาษาไทยนะครับแล้ว โหลดกันเลย นะครับ นี่นะครับ
ผมไม่ได้ตั้งใจจะมาทำงานที่นี่อยู่แล้ว ผมแค่ตั้งใจจะมากราบเท้า ผมแวะมาเยี่ยมเยี่ยมพร
ก็กดลิงก์เลยนะครับไม่เอาลิงก์นี้เลย เอาลิงก์นี้ นะครับ
โอเคนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว Minecraft แปลไทยนะครับ นะ ว่ามันแปลไทยยังไงฮะอันนี้มันยังไม่แปลนะมันขอแปลไม่ครบนะครับ กดไปตรงเปลี่ยนภาษาเลยนะครับ บอกเลยขอยังแปลไม่ครบนะครับ ภาษาไทยอยู่ข้างล่างนะครับ ก็ โอเคนะ เห็นภาษาไทยนะนี่เลย
หาแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ ลิงก์นี้นะครับคุณก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดตัวสีเขียวดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จ แล้วนะครับมาแล้ว ขอบคุณ ครับบ๊ายบาย